ช่วงนี้เข้าเฟซไม่ได้ค่ะ ก็ยังไง ติดต่อกันทาง ไอ ดี ไลน์ ไปก่อนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ แต่ก็วันนี้ก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพวิธีการทำลายสบู่น้ำมันมาให้ดูค่ะ ส่วนสูตรน้ำมันต่างๆ ก็สามารถไล่ดูได้ตามคลิปเก่าๆที่เคยลงก่อนหน้านั้นนะคะ
ค่ะทีนี้ลี่จะใช้ไม้แขวนผ้านะคะทำลวดลายทำให้เกิดลวดลายข้างในนะคะ วิธีการทำนะคะ เราเทสบู่ตรงช่วงตรงกลางใช่ไหมคะ ให้กด ไม้แขวนผ้าลงไปเลยค่ะ กดลงไปให้อยู่ช่วงกลางค่ะ ให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ ลากไปข้างหน้าค่ะ จะกี่ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็กลับมา ลากกลับมาค่ะ ลากกลับไปกลับมาค่ะ ให้เราลองทำดูค่ะ ส่วนด้านบนเราก็จะตกแต่งด้วยเนื้อสบู่ส่วนที่เหลือค่ะ มันไม่ตายตัวค่ะ ฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งค่ะ เราจะเขียนไปยังไงก็ได้ค่ะ ตามชอบนะคะ ส่วนลี่ก็จะเขียนแบบวนธรรมดาค่ะ ไม่ได้เขียนอะไรแบบให้มันยุ่งยากค่ะ แค่วนอย่างเงี้ย เราวนไปแบบไหนลาย มันก็ไปอย่าง ไม้มันแกว่งไปตรงไหนถูกเนื้อสบู่นะคะ มันก็เป็นลวดลายตามที่เราตวัดไปนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลายสบู่ค่ะ ยืดอีกครั้งค่ะ และฟิล์มยืดอีกครั้งค่ะ ลดการเกิดฝ้าขาวบนผิวสบู่แล้วก็เอาไปใส่ลังโฟมนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ตัดค่ะ หลังจากที่ตัดแล้วก็เก็บสบู่ไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ วัน เพื่อให้น้ำมันพืชทำปฏิกิริยากับน้ำด่างจนสมบูรณ์ค่ะ จึงจะสามารถนำมาอาบได้ ก็ไปลองทำนะคะ